ผลของบุญก็ไม่ใช่ คนนั้นทำบุญคนอื่นไปรับผลของบุญหรือก็ไม่ใช่ คนนี้ทำบาปหรือคนนี้ไปรับผลของบาปหรือก็ไม่ใช่ คนนี้ทำบาปคนอื่นไปรับผลของบาปหรือไม่ใช่ แม้คำตอบออกมาเนี่ยสละสลวยโอ้โห อะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้ พระอริยสงฆ์เจ้าก็ช่วยกันประคับประคองคำสอนของท่านมาจากมุขปาฐะ มาเป็นตัวหนังสืออักษรจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีบุญคุณต่อเราเนี่ยอย่างล้นหลามเลยทีเดียว แล้วก็ยังมีชาวพุทธที่จงรักภักดีต่อท่าน เหมือนโยมทั้งหลายเนี่ยสละเวลาจากบ้านยุ่งเล็กน้อยเหรอ เอาจิตใจมารองรับคำสอนของท่าน จากผู้ที่ได้รับช่วงมา แล้วก็ ด้วยความมีน้ำใจของท่านพระครูส่วนหนึ่ง อาตมาก็มีส่วนลำบากอยู่บ้างตั้งแต่ภาษาแรกๆมา ท่านพระครูก็มีส่วนสำคัญอยู่ ในจุดตรงนี้สำคัญทีเดียวมีความสำคัญมากทีเดียว ถึงท่านจะอายุน้อยกว่าอะไรหรือมี อายุน้อยกว่าในส่วนลึกของหัวใจจริงๆก็เคารพอาตมาก็เคารพในลักษณะที่ว่า กราบไหว้ทางใจ คงไม่ได้กราบไหว้ท่านให้ใครเห็น ตามพระวินัยก็กราบไหว้ทางใจเพราะว่า จิตใจของท่านฝืนกระแสต่อการทำอย่างนี้ได้ยาก ทำอย่างนี้ทำได้ยากทำได้ยากต้องฝืนกิเลสทำตัวท่านก็ต้อง ยอมเสียสิ่งที่คนอื่นเขาชอบ ท่านก็ยอมทำท่านเสียสละพอสมควรเราคงจะคิดไม่ถึงหรอกว่าอะไรอะไรอย่าง แต่ของท่านนะ ถ้าคำพูดทั้งหมดนี้เป็นความจริงเป็นสัจจะเป็นเอเตนะสัจวัตเชนะ ด้วยสัจจะคือความจริงที่กล่าวแล้วทั้งหมดนี้ ขอความวัฒนาผาสุขจงมีต่อญาติพี่น้อง ที่เป็นเพื่อน สหธรรมิกร่วมศึกษาธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า แล้วก็จะพยายามขัดเกลาจิตใจ ให้ ถูกข่มเหงน้อยลง แล้วก็ให้มีสุขภาพจิตที่เข้มแข็งมีส่วนที่ประกอบที่ใสสะอาดถึงความบริสุทธิ์ พ้นจากทุกข์ในอนาคตการเบื้องหน้าด้วยกันทุกๆท่านทุกคน